คุณพ่อหลอกลูก คุณพ่อใจร้าย ตอนสารวัตรธนูพูด ลูกยังไม่ปักใจเชื่อ แต่พอพี่เขี้ยวพูด ลูกก็รู้ทันทีเลยว่าคุณพ่อโกหก คุณพ่อหลอกลูกว่าจะให้ลูกแต่งงานกับยอด
กิ่งแก้ว
กิ่งแก้ว นี่เธอคลั่งรักไอ้ยอดจนมาต่อว่าพ่อต่อหน้าแบบนี้เลยเหรอ
เรื่องของน้องพี่เขี้ยวไม่ต้องมายุ่ง
พี่ถามจริงเถอะกิ่งแก้ว ไอ้ยอดมันมีดีตรงไหนถึงได้อยากแต่งงานกับมันน่ะเป็นถึงลูกพ่อเลี้ยงทำไมตาต่ำไปรักคนแบบไอ้ยอดกระจอกกระจอกแบบนั้นน่ะ
พี่เขี้ยวอย่ามาว่ายอดนะ
เอาละเอาละอย่าทะเลาะกันอีกเลยลูก
ถ้าพ่อไม่อยากเห็นผมทะเลาะกับยายกิ่ง พ่อก็ไปเอาโฉนดมา แล้วก็ฆ่ายอดมันทิ้งซะ
ถ้าคุณพ่อทำอย่างที่พี่เขี้ยวบอก กิ่งจะตายให้ดู
เอานี่นะ
แต่งไม่ได้ ผมไม่ยอม พ่อเลี้ยงตบัดสัตว์ที่ให้ไว้กับผมทั้งทั้งที่รับปากผมมาตลอด ว่าใช่ผมแต่งงานกับคุณกิ่งแก้ว แล้วนี่มันอะไร
สารวัตร สารวัตร เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าหืม
เข้าใจผิด เรื่องอะไร
ผมไม่เคยรับปากสารวัตรว่าจะให้กิ่งแก้วแต่งงานกับสารวัตร ผมบอกเพียงแต่ว่าผมจะเอาใจช่วยให้สารวัตรเนี่ยจีบกิ่งแก้วให้สำเร็จแต่สารวัตรก็ทำไม่ได้เองแล้วจะให้ผมทำยังไง
ผมไม่คิดเลยนะ ว่าพ่อเลี้ยงจะเป็นคนสับปรับปลิ้นป้อนแบบนี้
เฮ้ยสารวัตร พูดให้มันดีๆหน่อยนะครับ
พ่อเลี้ยงตลบตะแลงขนาดนี้ คงไม่ต้องพูดดีกันแล้วมั้ง พ่อเลี้ยงทำกับผมแบบนี้ คอยดูนะ ผมจะเปิดโปงความชั่วของพ่อเลี้ยง ให้กับผู้กำกับได้รู้ เตรียมตัวไปใช้ชีวิตบั้นปลายในคุกเถอะพ่อเลี้ยง
ก็เอาสิวะฮะ ลองกันสักตั้งก็ได้ ถ้ามันคิดจะหักกันแบบเนี้ย ความชั่วที่สารวัตรทำไว้มันก็มากพออยู่นะฮะ
และผมก็ยังมีหลักฐาน ที่สารวัตรเนี่ย รับสินบนจากพวก แค่เรื่องนี้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ดาวบนบ่าของสารวัตรเนี่ย หลุดร่วงไปทีละดวงก็ได้นะสารวัตร
แถมยังต้องติดคุกหัวโตอีกต่างหาก
แค่คำพูดของสารวัตรที่กังฉิน ตำรวจหน้าไหนก็ไม่เชื่อครับ
เอาละ ครั้งนี้ ผมจะยอมปล่อยสารวัตรไป เพราะเห็นแก่น้ำใจไมตรีที่เราเคยดีต่อกัน แต่อย่าคิดมาทำให้ผมหงุดหงิดก็แล้วกัน ไม่งั้น เจอดีแน่ เอาละ เชิญสารวัตรออกไปได้แล้ว
พ่อครับ
อะไรอีกอะ
พ่อเขี่ยสารวัตรทิ้งไปแล้วเนี่ย พ่ออย่าบอกนะ ว่าจะให้ไอ้ยอดมาเป็นเจ้าบ่าวแทน
ก็แล้วแกจะให้ฉันทำยังไงวะ หรือแกอยากจะเห็นน้องสาวแกฆ่าตัวตายเพราะว่าความคลั่งรัก เขี้ยว ครับพ่อ แกช่วยหาตั๋วไปทัวร์นรกให้สารวัตรสักใบสิ
โถ่เว้ย ไอ้พ่อเลี้ยงเจ้าเล่ห์ มึงคิดจะหลอกใช้กู มึงหลอกใช้กูมาตลอด พอกูหมดประโยชน์ มึงก็คิดจะเขี่ยกูทิ้ง กูไม่ยอมหรอกเว้ย เฮ้ย เฮ้ย หยุดได้แล้วสารวัตร วางปืนลง
ไม่ตายก็พิการ ไปเว้ย
งานเบาๆ รับเงินหนักๆเว้ย
ไอตอนแรกนะที่พ่อเลี้ยงส่งเรามาค่ายสารวัตรธนูเนี่ยไอ้ข้าก็ตกใจเก็บตำรวจเชนะเฮ้ย
<laughs> สุดท้ายแล้วไงวะสารวัตรกระจอกวะ
พวกแกถุยผิดที่แล้ว